โอ้โห panic กันมากมายนะครับ กับการที่ฮุนเซนบอกเลยครับว่า อย่าใช้น้ำมันไทยนะครับ คนก็วิเคราะห์กันใหญ่ครับว่า โอ้โห ปตทเนี่ยไปลงทุนในเขมรนะ มีสัดส่วนในเขมรเยอะมากแบบนี้ปตทไม่ตายเหรอ โอ้ยดัดจริตครับ มาดูความเป็นจริงกันดีกว่านะครับ ปตทเนี่ยไปลงทุนที่เขมรเนี่ยนะครับ โดยผ่านทางปตท OR นะครับ มีปั๊มน้ำมันในเขมรทั่วประเทศนะครับ 186 ปั๊มนะครับ แล้วก็มีคาเฟ่อเมซอนในอีก 254 แห่งนะครับ นี่ก็คือสเกลของปตทในเขมรนะครับ ก็ถือว่ามีไซส์ใช้ได้นะครับ แต่อะไรครับ ปตทจะขาดทุนเหรอ ไม่อะครับ ตอนนี้คนเขมรเนี่ยต้องการเติมน้ำมันนะครับ น้ำมันขาดแคลนนะครับ ยิ่งจากวิกฤตของที่อิหร่านปิดช่องแคบฮามุสขึ้นมาอีกนะครับ เอาล่ะผมมาเทียบให้ดูเลยนะครับว่าปตทเขมรเนี่ยยิ่งกำไรขนาดไหนนะครับ ที่ไทยเนี่ยครับน้ำมันเบนซิน 95 เนี่ยขายอยู่ที่ 41.54 บาทครับ ที่เขมรเนี่ยครับขายล่อไปถึง 50 บาทนะครับ ได้ส่วนต่างนะครับประมาณ 8-9 บาทเลยนะครับต่อลิตรนะครับ ดีเซลนะครับที่ไทยขายอยู่ที่ 31.94 บาทครับเขมรขายอยู่ที่ 38.40 บาทครับ ได้กำไรนะครับ 6-7 บาทต่อลิตรนะครับ คิดดูสิครับว่าได้กำไรเยอะขนาดไหนนะครับ แล้วปตทที่เขมรเนี่ยผมจะบอกให้นะครับ เจ้าของส่วนใหญ่ก็คือนักการเมืองเศรษฐีผู้มีอิทธิพลของเขมรทั้งนั้นครับที่ไปตั้งอยู่ครับ บางส่วนก็มีนักธุรกิจไทยที่ไปตั้งครับ ฉะนั้นครับปตทที่เขมรครับมีแต่ส่วนต่างของน้ำมันที่ทำให้กำไรเนี่ยเพิ่มขึ้นด้วยซ้ำครับ กลับมาที่ฝั่งประเทศไทยนะครับ ตรงชายแดนไทยครับเขมรนะครับเราเห็นข่าวเลยครับว่ากองทัพรถเขมรเนี่ยแห่กันเข้ามาเติมตามบริเวณชายแดนไทยครับ กลายเป็นว่าปริมาณน้ำมันที่เติมในชายแดนไทย ก็เพิ่มขึ้นอีกหลายเท่าตัวครับ แล้วแบบนี้ปตทมันจะไปขาดทุนยังไงครับ นี่แหละครับคือทุนพลังงาน คุณไม่ต้องไปห่วงปตทหรอกครับ คุณห่วงอธิปไตยของไทยดีกว่าครับ